ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียหายหลายคนนะครับร้องเรียนว่าได้รับลิงก์ข้อความหลอกจากธนาคาร และเมื่อเข้าไปตอบรับกลับพบว่าเงินในบัญชีถูกโอนไปจนเกลี้ยงบัญชี และประกอบกับเป็นช่วงวันหยุดติดต่อกันทำให้หลายคนไม่สามารถอายัดบัญชีได้ จึงร้องเรียนขอให้ตำรวจและธนาคารเร่งติดตามมิจฉาชีพ และเร่งป้องกันการแฮ็กข้อมูลจากคนร้ายให้รัดกุม ติดตามในรายงานคุณสุมนาแก้วเจริญวงศ์ครับ
เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส ข้อความเป็นประกาศจากธนาคารให้อัปเดตข้อมูล เมื่อลูกค้าธนาคารกดลิงก์เข้าไปดู เหมือนส่งมาจากธนาคารจริง จึงกรอกข้อมูลลงไป หลังจากนั้นมีข้อความยืนยันการอัปเดตข้อมูล ยิ่งทำให้มั่นใจว่าเป็น เอส เอ็ม เอส จากธนาคาร แต่วินาทีนั้นเงินในบัญชีธนาคารได้ถูกโอนออกไปเกือบหมดบัญชีทันที ผู้เสียหายระบุว่าขณะกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไป มีการส่งหมายเลข โอ ที พี มาด้วย จึงยิ่งมั่นใจว่าธนาคารส่งมา แต่อีกสามชั่วโมงต่อมาได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเงินถูกโอนออกไป หนึ่งล้านสามหมื่น บาทจนเกลี้ยงบัญชี ทำให้เธอตกใจว่าไม่ได้เป็นผู้โอนเงินออก และผู้รับโอนก็ไม่เคยรู้จัก เหตุใดจึงโอนไปได้
ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับกับเงินเงินที่เราเอาไปฝากเอาไว้เลย เพราะปกติอะค่ะ แค่เงินอย่างแบงก์อื่นนะคะที่ที่เคยเจอคือสมมติเราออกแค่หลักหมื่นหรือเอาเอาแค่หนึ่งแสนบาทเขาจะยกหูหาเราละ ว่าอันเนี้ยมันมียอดเท่านี้คุณได้กดเป็นคนกดหรือเปล่า
ขณะนี้จึงยังไม่ทราบว่าเงินจำนวนกว่า หนึ่งล้านบาท ซึ่งเป็นเงินเก็บมาตลอดชีวิตสูญหายไปทางใด
คือเงินหนึ่งล้านบาทอะอยู่ที่บ้านอะมันก็น่ากลัวมันควรจะไปอยู่ที่แบงก์ถูกไหมคะแต่พอตอนนี้มันคือพอมันอยู่ที่แบงก์อะ มันเราแค่รู้สึกว่าเออมันมันไม่มีความปลอดภัยเขาน่าจะรู้ฐานลูกค้าในการใช้เงินว่าคนคนนี้อยู่ดีๆก็มีเงินก้อนโตขนาดนี้เออซึ่งยุว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะมันคือการโอนไปด้วยซ้ำอ่ะ แล้วแล้วเขาก็น่าจะรู้ว่ามิจฉาชีพวิธีการอ่ะมันเป็นยังไงมากกว่าเราที่เป็นลูกค้าถูกไหมคะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบมีผู้เสียหายจำนวนมาก ได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ให้อัปเดตข้อมูลลักษณะเดียวกัน เมื่อเข้าไปกรอกข้อมูลก็พบว่าเงินในบัญชีสูญหายไปหมด แต่มีผู้เสียหายอย่างน้อยสองคนเปิดเผยว่าหลังกรอกข้อมูลแล้วกลับมีเงินโอนผ่านเข้ามาในบัญชี สิบเจ็ด ครั้งหลายแสนบาท เหมือนเป็นบัญชีกลางให้คนร้าย แต่ไม่ถึงหนึ่งนาที เงินก็ถูกโอนออกไปหมด และโอนเงินของเจ้าของบัญชีออกไปด้วย
คือผู้ร้ายอ่ะโอนเงินจากบัญชีคนอื่นอ่ะมาไว้ในบัญชีเขาสมมติสิบรายการ แล้วก็โอนออกสมมติโอนมาสิบรายการเอ่อห้าแสนแล้วพอโอนออกเนี่ยเอาเงินเข้าไปได้อีกแสนหนึ่งคือโอนออกไปหกแสนภายในเวลาหนึ่งนาที
ค่ะ โอน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียหายจากทั่วประเทศ ถูกแฮ็กเงินในบัญชี บางคนเป็นเงินเดือนที่ต้องมาใช้จ่ายในครอบครัว